สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวเพจชาวยูทูบครับผม วันนี้ก็ทำงานฝนตกครับพี่น้อง ได้หยุดแล้วครับฝนตก ลื่นครับวิ่งไม่ได้ จอดเป็นแถบเลยครับ กำลังเกตนาดินครับผม เกตนาดินให้มันให้มันแห้งๆ ไปเอารถเขามาจอดให้มันได้ครับผมลื่น เพราะว่ามันเป็นดินท่ามครับผม ดินท่ามมันละเหนียวมันลื่น ฝนตกกะตกพึ่งตกนะครับตกมาแรง แต่ว่าเป็น จืดๆจักหน่อยครับผม มันเลยลื่น จังหวัดอื่นตกคือกันบ่ครับผม ส่วนอยู่ทางนี้ตกครับผม เพิ่งตก